สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอัดมีรถตักนะฮะเป็นของ KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ สองร้อยห้าสิบ รุ่น สาม นะครับ มาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรถตักนะฮะที่เป็นตัวเทียบเท่ากับ ดับเบิลยู เอ สองเจ็ดศูนย์ นะครับอ่า ดับเบิลยู เอ สองเจ็ดศูนย์ ที่อาจเคยรีวิวรีวิวไปในหลาย ๆ คลิปมานะครับ แต่ว่าพอเป็นรถที่เป็นตัวเก่ากว่ารุ่น ห้า ลงมาเนี่ยรหัสเดิมของเขานะครับจะเป็นรหัส สองห้าศูนย์ นะครับแต่ว่าขนาดตัวของเขาเนี่ยจะเท่ากับ สองเจ็ดศูนย์ เลยนะครับแต่ว่าพอเขาเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่เนี่ยสไตล์ญี่ปุ่นนะเขาจะเปลี่ยนเลขรถข้างหน้านะครับจาก สองห้าศูนย์ เนี่ยเป็น สองเจ็ดศูนย์ นั่นเองนะครับอย่าง สามร้อย เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น สามสองศูนย์ นะครับแต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาคือรถไซส์เดียวกันนะครับแต่ว่าพอเป็นรุ่นใหม่เนี่ยพอเปลี่ยนโฉมไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเลขข้างหน้าแค่นั้นเองนะครับอ่าก็แน่นอนนะฮะสองห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยบุ้งกี่ที่เขาให้มานะครับลูกค้าครับก็จะเป็นบุ้งกี่ที่มีขนาด สาม คิวนะครับอ่าเท่า สองเจ็ดศูนย์ เด๊ะเลยนะครับแต่ว่าเอ่อ body ของเขาเนี่ยก็จะเบาลงมานะครับเบาลงมากว่าตัว สามร้อย สามสองศูนย์ ทั่วไปนะครับเน้นความคล่องตัวนะครับพวกนี้เนี่ยเวลา speed ตรง speed ต้นของเขาเนี่ยก็จะคล่องตัวกว่าพวก สามร้อย สามร้อยยี่สิบ นะครับอ่าบุ้งกี่ สาม คิวนะฮะแล้วก็แขนเขิงของเขาเนี่ยก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับเนี่ยนะอกเพลาของเขาเนี่ยก็คือแห้งเดิมหมดเลยทั้งคันนะครับเนี่ยนะสีสันสวยเดิมทั้งคันนะฮะอกเพลาเนี่ยแห้งดีหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับช่วงคัสทรงคัสซีตัวรถนะครับลูกค้าลองดูนะครับก็ไม่ได้มีรอยผุอะไรเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับขนาดยางของเขาเนี่ยจะเป็นยางเบอร์ สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับทั้ง สี่ เส้นเลยนะฮะแล้วก็เป็นยาง Bridgestone นะฮะยางญี่ปุ่นแท้หมดเลย สี่ เส้นนะครับสภาพยางเนี่ยก็สวยดีมากๆนะครับแล้วก็ต่อมานะฮะระบบเกียร์ของเขานะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะฮะเป็นรุ่น สาม ก็จะเน้นความดูแลง่ายนะฮะใช้งานง่ายนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเกียร์กัน เนี่ยนะครับสภาพเกียร์ก็แห้งๆดีนะครับไม่มีรอยรั่วซึมหรือว่าจุดรั่วซึมของน้ำมันตรงไหนเลยนะครับเนี่ยนะอ่าสวยนะฮะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูครับ ชึบอ่านี่ เนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะครับจะใช้เป็นเครื่องยนต์ KOMATSU หก ดี หนึ่งศูนย์สอง นะครับลูกค้าครับก็แน่นอนนะฮะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็เหมือน สามร้อยยี่สิบ รุ่น ห้า เช่นกันนะฮะสามร้อยยี่สิบ รุ่นห้าเนี่ยก็ใช้เครื่องตัวนี้เด๊ะๆเลยนะครับแล้วก็รหัส หก ดี หนึ่งศูนย์สอง เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ หก สูบเทอร์โบนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันครับว่าเขามีสภาพเป็นยังไงครับ เนี่ยนะครับสภาพเครื่องยนต์ฝั่งหัวฉีดของเขาเนี่ยก็แห้งดีมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะทำงานได้แน่นดีปกติมากๆนะครับเป็นเครื่องยนต์ไดเรกธรรมดานะฮะเวลาดูแลรักษาเนี่ยก็จะทำได้ง่ายนะฮะเนี่ยนะครับก็ตามสายรุ่นสามนะครับเน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับนี่นะเดี๋ยวเปิดเครื่องฝั่งเทอร์โบให้ดูด้วย อ่ะนี่นะครับลองดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยนะครับสภาพเครื่องฝั่งเทอร์โบของเขาเนี่ยก็แห้งสวยดีไม่แพ้ฝั่งหัวฉีดเลยนะครับอ่าเครื่องยนต์มาสวยนะครับตัวนี้นะครับหัวกงหัวเก๋งเนี่ยไม่มีรอยผุเลยนะครับ งามมากนะครับรุ่นสามตัวนี้นะครับเนี่ยนะด้านหลังมุ้งกี่เนี่ยมาเต็มหมดเลยนะครับ อ่าโอเคอันนี้ก็เป็นสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นสภาพในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ สองร้อยห้าสิบ รุ่นสามคันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของที่นั่งด้านบนคนขับกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองขับให้ดูเบื้องต้นนะครับว่าการทำงานของเขาเนี่ยยังโอเคดีอยู่หรือเปล่านะครับไปไปดูกัน นี่นะครับถัดขึ้นมานะครับในส่วนของที่นั่งด้านบนหัวเก๋งนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพภายในนะครับของเจ้าตัวสองร้อยห้าสิบรุ่นสามนะครับเนี่ยนะเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยไม่ได้มีรอยแตกหักอะไรนะครับแล้วก็ control ของเขานะฮะก็เป็น control เดียวแบบนี้นะครับอ่าสภาพภายในสวยนะฮะสภาพด้านหลังก็สวยนะครับไม่ได้มีรอยสนิมหรือว่ารอยผุอะไรเลยนะครับอ่าเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับเจ้าตัวนี้ก็เป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับระบบที่เขาให้มาเนี่ยจะมีเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังสี่เกียร์แบบนี้นะครับระบบแอร์เนี่ยก็มีติดตั้งมาพร้อมนะครับนี่นะอ่าแหลมแหลมมากๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองขับกันนะครับ นี่นะฮะปั๊มแขนของเขาเนี่ยยังทำงานได้ดีมากๆนะครับ นะ ความหงายตามไม้ตามมือเลยนะครับ นะฮะ อ่าโอเคเลยนะทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองกดตัวกันดูนิดนึงนะครับ นะฮะก็กดตัวลอยได้นะฮะปั๊มเนี่ยไม่โหลดนะครับเครื่องยนต์ไม่วูบนะครับอ่าแรงปั๊มแรงเครื่องเนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แหลม บอกได้เลยว่าแหลมนะครับ นะครับเขย่าหินออกหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลอง test เกียร์กันนะครับ มา นี่นะเบรกมือก็ดึงตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มที่เกียร์หนึ่งก่อนนะครับ นะครับเกียร์หนึ่งนะครับ โอ้พื้นที่ไม่พอนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งท่าแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะจังหวะการเปลี่ยนกงเปลี่ยนเกียร์เนี่ยโอเคนะครับ เกียร์เกินก็แรงดีนะนี่นะครับ เดินหน้าไปลึกๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเกียร์ถอยหลังกันก่อนเลยนะครับ อ่ามานี่นะฮะเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สาม แล้วก็เกียร์สี่นะครับ อ่าใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับสำหรับเกียร์ถอยหลังนะครับเดี๋ยวเรามาลองเกียร์เดินหน้ากันบ้างนะครับ อ่านี่นะครับหนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับ แล้วก็สี่นะครับ นี่นะเกียร์ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็เบรกของเขาเนี่ยก็ทำงานได้ดีเลยนะครับ นี่นะ การทำงานก็คล่องตัวดีนะครับตัวนี้นะครับทำงานคล่องดีนะ นี่นะพวงมาลัยก็นิ่มดีเลยนะครับขับขับมือเดียวเนี่ยก็ทำงานได้สบายๆเหมือนกันนะครับไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ยนะ อ่าโอเคอันนี้ก็เป็นสภาพภายในหัวเก๋งนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ สองร้อยห้าสิบ รุ่นสามคันนี้ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU ดับเบิลยู เอ สองร้อยห้าสิบ รุ่นสามคันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็พอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับละเอียดรอบคันนะครับตอนสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็เป็นวิดีโอตอนที่เขาขับทดลองใช้งานหน้าร้านกว้างๆเนี่ยนะฮะส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับและก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมาดูรถมาลองรถตัวจริงที่หน้าร้านแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะลองมาเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นเนี่ยก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับอาจจะมี location ของที่ร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับอ่าคันนี้นะครับก็มาสวยเลยนะฮะแล้วก็ระบบต่างๆของเขาเนี่ยก็พร้อมใช้งานเลยนะท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU ดับเบิลยู เอ สองร้อยห้าสิบ รุ่นสามคันนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดฝากเออขออภัยฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ